ว้าว ข้าวโพดต้นเดียว จุดตรงนี้คือหมู่บ้านป่าแฝนะครับ จะเข้าสู่ทางชุมชนหมู่บ้านหนองอ้อนะครับ ตรงนี้ ระหว่างสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ที่เราเห็นอยู่ที่ซอย 9 เนี่ยครับ จะเป็นโรงเรียนป่าแฝนะครับ ป่าแฝหนองอ้อครับผม นี่นะครับ ขับรถชมวิวนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้าสู่ทางชุมชนหมู่บ้านหนองอ้อแล้วนะครับผม จุดตรงนี้จะเป็นสวนหยกนะฮะ สวนหยกนะครับ ซอย 2 นะครับ หมู่ 2 ซอย 2 ไปนิดนึงก็จะถึงวัดหนองอ้อนะครับ ช่วงก่อนถนนยังขรุขระนะฮะ ตอนนี้พัฒนาถนนหนทางดีขึ้นแล้วนะครับ ลำน้ำจ้องนะครับ ตรงนี้เข้าสู่เป็นบายพาสนะครับ บายพาส นี้เราก็จะถึงวัดหนองอ้อนะครับผม วัดหนองอ้อ เอ็ม ไปไหนนี่ เฮ้ย โต๊ะเป็นโต๊ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้ ชุมชนหนองอ้อตรงนี้พัฒนาสุดยอดมากครับ เอ้า กำลังเลิกงาน กลับมาไม่ได้ โอเค ชมวิวหมู่บ้านหนองอ้อครับวันนี้